สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว จั๊กจั่น อคัมย์สิริ โพสต์ซึ้งถึง GOT7 หลังไม่ต่อสัญญา JYP Entertainment จากกรณีที่ 7 หนุ่ม GOT7 จะไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดเดิม อย่าง JYP Entertainment โดยข้อเสนอและการพูดคุยต่างๆกับ JYP นั้นไม่ลงตัว พวกเขาจึงตัดสินใจแยกย้ายกันไปตามทางของตนเอง เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก โดยสำหรับจั๊กจั่น อคัมย์สิริ หนึ่งในด้อมอากาเซ่คนหนึ่ง ก็ออกมาเคลื่อนไหวกับกรณีข้างต้น ผ่านอินสตาแกรมว่า ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม #got7 #รักนะ #got7forever ต้องคิดถึงที่สุด โดยมีอีโมจิหัวใจสีเขียว 7 ดวง ซึ่งเป็นสีของแฟนด้อมวงนี้อยู่ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกด subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ